สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้นะครับผมก็อยู่กับคุณแบงค์นะครับ ซึ่งวันนี้เราจะพามาดูบ้านหลังที่เราเพิ่งซื้อมา ว่ามีสภาพเป็นยังไง แล้วเราจะมา renovate ให้ดูครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลย
ได้ครับ
นี่ก็คือสภาพบ้านหลังนี้นะครับ ที่เราซื้อมาครับ ก็มีขนาดพื้นที่อยู่ที่ สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องโรงจอดรถ แล้วก็ หนึ่ง ห้องเก็บของ หนึ่ง ห้องครัว แล้วก็นั่งเล่นนะครับ ตัวนี้ก็เป็นบ้านสภาพเก่าอยู่ประมาณ สิบ กว่าปีได้ โอเค เดี๋ยวเราไปดูภายในบ้านกันว่ามีอะไรบ้าง เผื่อว่าจะมีขุมทรัพย์ ตัวนี้นะครับเป็นสไตล์บ้านประมาณไหนอะครับคุณแบงค์
อันนี้ถ้าจะให้พูดถึงผมคิดว่าน่าจะเป็นสไตล์แบบอ่า contemporary เอ่อเน้นโครงสร้างง่ายๆแล้วก็เน้นการแบบตกแต่งด้วยวัสดุติดผิวเช่นพวกแบบกระเบื้องพวกบัวอะไรอย่างนี้ซะมากกว่านะครับ
โอเคครับงั้นเดี๋ยวเราไปดูภายในบ้านกันก่อนดีกว่าครับ
ได้ครับอืม
เข้ามาในบ้านแล้วเป็นยังไงบ้างครับดูยังไงผมว่ามันก็ดูเย็นๆดีนะหรือว่านี่ยังอยู่ในช่วงฤดูหนาวอยู่นะ
เอ่อตัวบ้านที่เย็นนะครับน่าจะมาจากการออกแบบของตัวหลังคาของบ้านนะครับทำให้มันมีการระบายความร้อนแล้วก็มีความ
อือหือ
protect เรื่องของความเย็นได้ค่อนข้างดี
แต่ว่าตัวบ้านนี้เท่าที่ดูดูก็สภาพก็ยังดูดีอยู่นะครับแต่ว่าแค่อาจจะไม่ตรงกับยุคสมัยในปัจจุบันเนาะอย่างตัวนี้ก็น่าจะเป็นห้องนั่งเล่นมาก่อนแล้วโอ้ผนังร้าวแล้วนะครับนี่ผนังร้าวแล้วแล้วก็ฝั่งนี้เขามีการเจาะฝ้าลงอันนี้คืออะไรเป็นงานตกแต่งเหรอครับคุณแบงค์
เออไม่ใช่งานตกแต่งครับอันนี้น่าจะเป็นการดีไซน์ของตัวหลังคานะครับกับพื้นที่ของบ้านตรงส่วนนี้น่าจะเป็นส่วนของหลังคา
อือหือ ตัวนี้นี่น่าจะเป็นห้องนอน master bed หรือเปล่าครับเพราะว่าเห็นมีห้องน้ำอยู่ด้วยผมคิดว่าน่าจะเป็น master bed นะครับในห้องนี้
อืมใช่ครับ
มีได้แอร์มาหนึ่งตัวนะครับอันนี้เป็นห้องน้ำ
เราจะเห็นปัญหาชัดเจนคือเรื่องของฝ้าห้องน้ำตรงช่วงนั้นนะครับ
อ๋อ
ใช่อย่างอย่างอันเนี้ยคือกรณีที่ว่าพอ renovate ปุ๊บอะเราจะต้องดูว่ามันมีปัญหาอะไรบ้างกับบ้านหลังนี้
ตัวนี้น้ำซึมไหม
เช่น คิดว่าน่าจะเกิดจากปัญหาเรื่องของกระเบื้องข้างบนที่ใช้หลังคาแล้วมีการซึมหรือการเสียหายบางอย่างและเกิดความชื้นอยู่ตรงบริเวณโซนนี้นะครับ
ผมว่าเดี๋ยวจะลองวัดความชื้นของมันดูก่อน
ได้ครับ
นะครับตัวนี้มันเป็นแบบเข็มเป็นตัวที่วัด moisture มันมีโหมดอยู่หลายโหมดผมจะลองปรับเป็นแบบนี่ดู building building ลองจิ้มลงไปตรงผนังเนี่ยหก
อ่าครับจะเห็นว่ายิ่งใกล้ตัวนั้นมากมันยิ่งขึ้นสูง
เดี๋ยวจะไปดูอีกหนึ่งห้องนอนดีกว่าครับ ตรงนี้น่าจะเป็นห้องน้ำกลางบ้านเนาะก็ มีรอยรั่วเหมือนกันเนาะ
อืมใช่
ส่วนตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งห้องนอนนะครับ
อันนี้น่าจะเป็นห้องนอนเล็กนะครับ
มี มีรอยร้าวอีกหนึ่งจุดนะครับตรงนี้ อาจจะต้อง
ตัวรอยร้าวอันนี้เกิดจากเอ่อการที่ตัวบ้านมีการปิด
เนี่ยครับ
นานแล้วไม่ได้มีการเปิดเพื่อระบายอากาศนะครับ มันก็เลยมีการ
แล้วมัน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 ส่งผลยังไงนะ
คือถ้าเกิดเรามีบ้านหรือว่ามีห้องหรือว่ามีอะไรต่างๆนะครับแล้วเรามีการปิดพื้นที่ไว้โดยที่ไม่ได้เปิดใช้งานไม่ได้เปิดหน้าต่างบ่อยๆอากาศมันจะเกิดการอัดแน่นอยู่ข้างในเราทำให้พวกวัสดุก่อสร้างเช่นแบบรอยต่อระหว่างประตูอย่างเช่นแบบอันนี้จะเห็นชัดว่ามันมีการแตกร้าวบางส่วน
อือหือ
อาจจะต้องใช้การ skim coat เพื่อทำให้พื้นมันเรียบขึ้นหรือหาทางแก้ด้วยวิธีการตกแต่งทาง interior นะครับ
เดี๋ยวนะผมไม่แน่ใจว่าอันนี้ผมตาดีหรือเปล่านะผมว่ารู้สึกมันดูเอียงนะ
มันเอียงครับ
ใช่ไหม
ใช่มันเอียง
อันนี้มันเอียงเพราะว่าอะไรเขาฉาบไม่ตรงหรือเปล่าครับเนี่ย
น่าจะเป็นในใน part ของการก่อสร้างครับ
เราจะทำยังไงให้มันออกมาสวยได้บ้างครับในมุมอย่างเงี้ย
วิธีที่ทำให้มันดูเรียบร้อยขึ้นก็คืออาจจะต้องทำให้มีการฉาบเรียบหรือ skim coat ทำให้ตัวเสาอะครับมีความเท่ากันถ้าเกิดในงาน
อืม
interior อันดับแรกเลยอะต้องถามทางลูกค้าก่อนว่าเขามีงบประมาณในการ renovate เท่าไหร่เพราะว่างาน renovate แน่นอนอยู่แล้วว่ามันต้องซ่อมแซมสิ่งเก่าด้วยอะไรที่มันเก่าแล้วมันสามารถเอามาใช้ได้ก็ใช้เกิดประโยชน์แต่ทีเนี้ย
อือหือ
ปัญหาที่มันเกิดขึ้นคือปัญหาการแตกร้าวหรือการเสียหายเหล่านี้เราต้องแจ้งลูกค้าโดยตรงว่ามันต้องทำอะไรบ้าง
อันนี้น่าจะโอ้อันนี้เป็นห้องครัวห้องครัวหลังนี้ค่อนข้างที่จะใหญ่เนาะ
ใช่ครับห้องครัวค่อนข้างใหญ่
พวกตู้อะไรพวกนี้นี่จริงๆแล้วมันสามารถใช้งานได้อยู่ไหมครับหรือคิดว่ามันมันต้องอยู่กับดีไซน์ตัวใหม่หรือเปล่า
เอ่อจริงๆใช่ขึ้นอยู่กับสไตล์ด้วยหนึ่งกับอีกสองคือเรื่องของความสะอาดต่างๆผมคิดว่าถ้าเปลี่ยนน่าจะทำให้ ตัวบ้านตัวภาพรวมของตัว interior ข้างในอะดูดีกว่า นะครับอาจจะแนะนำให้เปลี่ยนเพราะว่าจะรู้ว่ามันมีคราบเชื้อราหรือว่าคราบสิ่งสกปรกอยู่ค่อนข้างเยอะผมว่าแนะนำให้เปลี่ยนน่าจะดีกว่า
อืม จะมีอะไรอยู่ข้างหลังประตูไหม นะฮะอ่า
จะเห็นรอยแตกร้าวของแผ่น
นี่ไงรอยร้าวตัวนี้น่าจะเป็นรอยร้าวอันเดียวกันกับเสาเมื่อกี้นี้นะครับ
ใช่ ใช่ครับน่าจะมาจากทางโครงสร้างของตัวบ้าน
ใช่ เดี๋ยวเราไปดูรอบบ้านกันดีกว่าเพราะว่ามันจะมีในส่วนของโรงรถกับพื้นที่หลังบ้านที่เรายังไม่ได้ไปดูกันนะครับ โอเคครับก็อย่างอันนี้ก็จะเป็นโรงรถซึ่ง ผมมองดูแล้วว่าอ้าวคุณไม่เห็นไหม ตัวดำๆเนี่ยผมว่ามันเอาไว้กันพวกนกกันพวกแมลงเข้าเนี่ยอย่างเงี้ยน้ำน่าจะย้อนจากตัวขอบระยะยื่นที่มันมีน้อยเกินไปด้วยหรือเปล่าครับเนี่ย
สำหรับโรงจอดรถผมคิดว่าอาจจะต้องดูเรื่องของโครงสร้างหลังคาข้างบนเนาะเพราะว่าตอนนี้เท่าที่ดูคร่าวๆเหมือนหลังคามีความแอ่น เรื่องโครงสร้างอาจจะมีปัญหาข้างบนนิดนึงอาจต้องเช็คแล้วก็อีกเรื่องนึงคือตัวฝ้า
อืม ท่อน้ำเขาต่อใหม่นี่แสดงว่าน่าจะต้องมีการรั่วอะไรมาก่อนแน่ๆเลยก็เลยเดินระบบน้ำใหม่ผมคิดว่านะ
อันนี้คือถ้าสังเกตดีๆจะเห็นว่า <coughs> ตัวพื้นนะครับมีการแตกเนื่องจากการทำก่อสร้างการเทพื้นที่ไม่พร้อมกันอันนี้ผมเข้าใจว่าน่าจะมีการแบบทำพื้นที่หลังใช่
อ่าฮะ เททีหลัง ทางเดินรอบบ้าน
จะเห็นว่ามันทรุดไม่เท่ากันนะครับ
อือหือ
แล้วก็จะเห็นรอยแตกระหว่างตัวกระเบื้องตรงนี้ก็จะเดาได้เลยว่าโครงสร้างบางอันนะครับสร้างในเวลาที่ต่างกันนะครับ
อืม เนี่ยแสดงว่าหลังคานะมันต้องยึดกับตัวนี้มาก่อน เพราะมันพังลงมาเนาะยังเห็นโครงเหล็กอะไรข้างในทั้งหมดเลยอยู่
โซน service โซน
ก็คือแหละ
service หรือว่าพวกงานระบบต่างๆบ่อต่างๆจะอยู่บริเวณด้านข้างกับด้านหลังของบ้านนะครับ
บ่อซึมอะไรเงี้ย ตัวนี้ก็ซุดไอเอ่อตัวนี้ก็เริ่มร้าวเพิ่มแล้วเนาะพวกนี้เดี๋ยวจะต้องเก็บงานสีใหม่ข้างหลังทั้งหมดเลย
อือฮึครับ
อืม
อันนี้ก็จะเป็นโซน service ของตัวบ้านก็คือจะอยู่บริเวณด้านหลังตรงมุมนะครับ
ที่เนี่ยตอนที่ซื้อมารู้สึกว่าจะเป็นแบบน้ำบาดาลนะครับ
อือฮึ
มีระบบกรองมีอะไรให้ทั้งหมดเลยนะครับโอเคแล้วตรงเนี้ยคุณแบงค์คิดว่ามันสามารถดีไซน์เป็นอะไรได้บ้างครับ ตรงมุมนี้ที่เขามีพวกนี้อยู่แล้ว
อืมจริงๆผมมองว่าบ้านหลังเนี้ยถ้ามีสวนหรือมีสวนหย่อมก็น่าจะดูทำให้ตัวบ้านอะดูร่มรื่นมากขึ้นตรงโซนนี้เราสามารถดีไซน์เป็นต้นไม้หรือว่าปลูกเป็นสวนหย่อมขนาดเล็กสวนในสวนผักสวนครัวอะไรเงี้ยผมว่าน่าจะดูตอบโจทย์กับ character ของคนที่จะอยู่กับบ้านหลังนี้ได้นะ
อืม โอเคครับ งั้นก็เดี๋ยวเราลองไปคุยกันในเรื่องของการออกแบบบ้าน แล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานต่างๆกันดีกว่าเนาะ
ได้ครับ
แล้วเดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวเราจะพามาดูตัวบ้านที่เราจะ renovate กันในอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะออกไปด้วยภาพ render ก่อนนะครับ แล้วก็หลังจากที่เรา renovate จริงแล้ว เราก็จะมาถ่ายให้ดูผลงานครับว่าในภาพการวางฟังก์ชัน ภาพ render หรือ Perspective เนี่ยกับของจริงที่เราทำเนี่ยเหมือนกันขนาดไหนนะครับ ยังไงเดี๋ยวพบกันในครั้งหน้านะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ